โหเจอกระดูกชิ้นโตเลยครับ อ่ะชีวิตต้องสู้ครับเมื่ออยู่บนเวทีครับ เยอะๆไม่มีหน้าเสือมีแต่หน้าแข้งอย่างนี้นะครับ
โอ้โหจ้วงกันแหละเลยครับทั้งแข้งทั้งบาบาร่าเกียร์ที่ปัจจุบันนี้เป็นแชมเปี้ยนมวยไทยของ WBC ไปแล้วนะครับพาบอยั่นครับวันนี้
ห่างกันเกือบ8 ปีนะครับคู่นี้เอาแล้วครับ
โอ้โหทั้งเตะทั้งจ้วงครับมานะครับกุหลาบเข็มครับ วันนี้สวมหัวใจช้างครับสาวจากสุรินทร์ โอ้โห 1-2 ครับโดนนะครับบาบาร่าเกียร์
รู้หน้าที่อยู่แล้วนะครับนักสู้บนสังเวียนเลือด ดูครับดูทักษะการยืนการออกอาวุธนะครับ กุหลาบเข็มก็ไม่ธรรมดานะครับสาว17นี่ครับขวากระแทกจิ้มขวาอีกทีหนึ่งเสียบขวาครับโอ้ยเจอศอกครับ
มีศอกมาแล้วครับบาบาร่าเกียร์โอ้โหถีบหน้าครับสงร้ายเหลือเกินครับกุหลาบเข็ม
โอ้แต่ว่าเจาะต้นขานี่นะครับนี่ครับย้ำเข้าไปครับบาบาร่า ต้นขาซ้ายแล้วขึ้นชายโครงครับ จิ้มหมัดอีกต่างหากครับโอ้โหมาชุดใหญ่เลยครับชุดนี้
แม่ต้องบอกว่ามีการปรุงแต่งเป็นอย่างดีครับบาบาร่าอาเกีย
มาแล้วครับ น้ำปลาหน่อยกระเทียมนิดนึงเหยาะไปโอ้สะดุ้งครับ กุหลาบเข็มโอ้ยโดนต้นขาครับ โดนต้นขาครับทำท่าจะเอียง โอ้ยกระเด็นครับ ยางแฟบหรือเปล่าโดนอีกแล้วจิ้มหมัดอ้าวนี่ครับล่างพะวงมาบนอีกต่างหากครับ
โอ้ น่าเป็นห่วงแทนกุหลาบเข็มนะครับแบบนี้
ผู้แหลกครับ
แม่ต่อยแบบนี้อาจารย์ประธานยิ้มเลยครับห้ามสบายครับอยู่ในกฎอยู่ในเกมครับ ต่อยกันตามฝีมือต่อยกันตามอาวุธครับ โอ้โหเจาะเข้าไปแล้วเดินบี้เดินติดแล้วครับบาบาร่าอาเกีย
โอ้โห
โอ้โหเชียร์กันเสียงขลมเลยครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับโอ้
โอ้ยดูครับ
โห โอ้โหเริ่มจะหนีไม่ออกแล้วครับ
สู้จริงๆครับราเกียก็แม่เหี้ยมเกรียมเหลือเกินครับ ต้นขาอย่างเดียวเลยครับอาครับพยายามฮึดขึ้นมาครับกุหลาบเข็ม
เดินหน้าเหมือนเดิมครับบาบาร่าอาเกียครับแข้งขวามีหน้าที่สาดเข้าไป โอ้โหเข่ายัดไส้ ยังเดินหน้าต่อโอ้โหไม่ทราบว่าหวังถึงน็อกหรือเปล่านะครับบาบาร่าอาเกียวันนี้ ไต่ย้ำๆไต่ซ้ำๆดูครับโอ้โหขาแทบจะลอยเลยครับกุหลาบเข็ม
ชาไปหมดแล้วครับตอนนี้ไม่ใช่เจ็บแล้วครับชาไปทั้งร่างแล้วครับ
โอ้แล้วไม่ยอมเปลี่ยนการ์ดด้วยนะครับกุหลาบเข็ม ยังเอาซ้ายออกเนี่ยครับเพื่อที่จะออกขวามีแรงส่งหมัดขวาครับ
โอ้โหแม่เป็นรายอื่นนี่น่าจะทิ้งตัวไปแล้วแหละครับ ดูครับเตะภูกลายเป็นสีม่วงไปแล้วครับ
ยังมีสู้ครับมีฮึดมีโต้มีเถียงครับ กุหลาบเข็ม
โอ้โห
โอ้ยดู พยายามใช้หมัดนะครับโอ้ตอนนี้กาดเกินนี่ทิ้งไปหมดแล้วครับ เป็นทีของบาบาร่าอาเกียครับสิงโตสาวขย่ำแล้วโอ้โห้
โอ ยไหวหรือเปล่าครับกรรมการจะเล็งดูแล้วนะครับ แต่ว่ายังพอจะโต้อยู่บ้างนะครับ
ครับกุหลาบเข็มเพชรโพไซ แหม่แข้งของบาบาร่าอาเกียนี่ก็ออกตลอดอ้าวมีบัตรขวาโต้เหมือนกันครับ
หมัดขวาที่ใช้ได้นะครับ แม่ประสบการณ์ยังน้อยครับอายุแค่17นะครับ <laughs> ดูเหมือน
Of unanimous decision, blue corner.
สาวจากบราซิลครับบาบาร่าอาเกียวันนี้เอาชนะคะแนนกุหลาบเข็มเพชรโพไซไปได้